สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ สายรุ้งกำลังจะเดินทางไปทำงานนะคะ ตอนนี้เวลา7:04ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ดูบรรยากาศในวันนี้นะคะ ตอนนี้หมอกเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับโคราชเช้านี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ไปดูค่ะเลย เนี่ยค่ะ หมอกหนามากเลยค่ะ ทุกคน7:04นะคะ ตอนนี้ เช้านี้นะคะ เป็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะ หมอกลงตลอดทางนะคะ ขับรถนี่ต้องเปิดไฟค่ะทุกคน ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ7 โมงแล้วนะคะ มองไม่เห็นทางเลย เพื่อนๆเห็นป้าย โฆษณาตรงนั้นไหมคะ ปกติเนี่ยจะเห็นชัดเลย หมอกบังเบลอไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆค่ะทุกคน หลังจาก2 วันที่ผ่านมาฝนตกปรอยๆนะคะ วันนี้หมอกลงค่ะทุกคน อันนี้คือบรรยากาศในยามเช้าเนาะ ก็เลยถ่ายเพื่อนๆชมกันมันดูแปลกดีค่ะสำหรับโคราชเช้านี้นะคะทุกคน หมอกหนามากเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ หนาทุกคนค่ะ มองไม่เห็นไฟแดงเลยอะ คือหมอกแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ขับรถนี่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ มองไม่เห็นทางจริง7 โมงกว่าแล้วค่ะทุกคนค่ะ มืดเลย ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกคน ขับขี่ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคนค่ะ